อี พี ที่หก อี้เนี่ยก็ได้เข้าไปที่ห้องเก็บของที่คริสเนี่ยเข้าไปในก่อนหน้านี้ แล้วก็ได้เจอกับกระเป๋าเดินทางที่ล็อกอยู่ เมื่อเขาเปิดได้แล้วเนี่ย ปรากฏว่าในนั้นมีซองสีน้ำตาลที่ข้างหน้าเนี่ยเขียนเดือนแล้วก็ปี อยู่เต็มกระเป๋า อี้เนี่ยเปิดไล่ดูก็ต้องตกใจ เพราะว่านั่นเนี่ยมันคือรูปแอบถ่ายประเสริฐกับนิภา เวลาที่อยู่ด้วยกันของครอบครัวนั้น ที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือภาพพวกนี้เนี่ยมันถูกแอบถ่ายมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ตั้งแต่นิภาเนี่ยเพิ่งตั้งท้องฉี่เลยด้วยซ้ำ นั่นแปลว่าคริสเนี่ยรู้เรื่องนี้มาตลอด แต่ว่าเธอโกหก ขณะนั้นเองก็ได้มีแสงไฟจากรถเนี่ยเล็ดลอดเข้ามา แสดงว่ามีคนกำลังกลับเข้ามาที่บ้านนี้ อี้เนี่ยลุกลี้ลุกลนแล้วก็รีบถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็รีบออกมาจากห้องนั้น ขณะที่เขากำลังปิดประตูอย่างเบามือที่สุดไฟตรงหน้าห้องมันก็ติดขึ้นพอดี เพราะว่ามันเป็นระบบเซ็นเซอร์ ตอนนั้นเองพีทก็ได้เข้ามาที่บ้านเนี่ยก็ได้เห็นแสงไฟนั่นพอดี แต่เขาเนี่ยก็ไม่แน่ใจนักว่าทำไมไฟมันถึงติดขึ้นได้ จึงได้โทรถามแม่บ้านว่าไฟที่หน้าห้องนั่นน่ะมันเป็นแบบระบบเปิดสวิตช์ได้ หรือว่าเป็นระบบเซ็นเซอร์ แม่บ้านเนี่ยจึงได้บอกว่ามันเป็นระบบอัตโนมัตินะ ต้องมีคนอยู่หน้าห้องเท่านั้นไฟถึงจะติดได้ พีทเนี่ยจึงได้ค่อยๆเดินไปที่ห้องนั่นเพื่อจะดู แต่เมื่อใกล้จะถึงเนี่ยไฟมันก็ดันดับไป แต่พีทเนี่ยเขาก็ตัดสินใจที่จะเดินต่อแล้วก็เข้าไปเช็คในห้องนั่น ทุกอย่างเนี่ยมันก็เรียบร้อยดี แต่ตอนนั้นเองก็มีเงาคนวิ่งผ่านไปจากด้านนอก พีทเนี่ยจึงคว้าไม้กอล์ฟแล้วก็วิ่งตามไปดู ไฟนั่นสว่างไปตามทางเดินของบ้าน เพราะเป็นระบบเซ็นเซอร์ทำให้พีทเนี่ยได้เห็นเงาคนที่กำลังวิ่งอยู่ แล้วก็ข้ามไปข้างบ้านอย่างรวดเร็ว นั่นก็คืออี้นั่นเอง ฝั่งของอี้วิ่งหนีสุดฤทธิ์ด้วยเหงื่อแตกโซก และเมื่อเข้ากลับมาที่บ้านตนเองเนี่ยยังไม่ทันหายเหนื่อยด้วยซ้ำ พีทเนี่ยก็ได้มากดกริ่งหน้าบ้าน แววตาของอี้ตอนนี้เนี่ยอารมณ์ประมาณแบบชิหาแล้วพวกลาอะไรอย่างเงี้ย พีทเนี่ยก็ได้มากดกริ่งเรียกอี้ แล้วก็ถามว่าอี้เนี่ยไม่ได้ไปงานศพหรอ อี้เนี่ยจึงบอกว่าตนเองนั้นเคลียร์งานอยู่กำลังจะไปนี่แหละ พีทเนี่ยจึงได้ชวนไปด้วยกัน เพราะว่าตนเนี่ยแค่กลับมาเปลี่ยนเสื้อเท่านั้นเนื่องจากเสื้อมันเลอะ อี้เนี่ยจะได้กลับบ้านพร้อมกับที่บ้านด้วยเลยไง เมื่ออี้เห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยปฏิเสธไม่ได้จึงตอบตกลงไป ระหว่างที่ทั้งคู่นั่งรถไปงานศพ พีทเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าตะกี้เนี่ยไฟหลังบ้านมาติดขึ้นเอง อี้เนี่ยจึงบอกทำนองว่าพีทเนี่ยเจอดีเข้าแล้วแหละ พีทเนี่ยก็พูดไปเรื่อย อี้ก็แถแล้วก็ทำหน้านิ่งๆ จนสุดท้ายเนี่ยพีทก็ต้องถามตรงๆว่าเมื่อกี้เนี่ยอี้เข้าไปที่บ้านของเขาทำไม อี้เนี่ยจึงมองหน้าแล้วก็ตอบกลับตรงๆเช่นกันว่าเขาเนี่ยมั่นใจว่าแม่ของเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าประเสริฐ จึงต้องหาหลักฐานมาพิสูจน์ เมื่อพีทได้ยินแบบนั้นเนี่ยจึงถามอี้กลับไปว่านี่คือพี่กำลังสงสัยแม่ผมใช่ไหม แสดงว่าพี่ไปรู้อะไรมา อี้เนี่ยก็ไม่ได้ตอบเรื่องนั้น แต่ก็ตอบเพียงว่าถ้าพีทเนี่ยมั่นใจว่าแม่ของตัวเองไม่ได้เป็นคนทำก็ไม่ต้องกังวลอะไร และคืนนั้นหลังจากกลับจากงานศพเนี่ยอี้ก็ได้เอารูปให้พ่อดูแล้วก็อธิบายให้ฟัง แต่พ่อเนี่ยกลับเตือนอี้ว่าแบบมันอันตรายนะ แล้วก็ผิดด้วยที่แอบเข้าไปในบ้านคนอื่นแบบนี้ นั่นจึงทำให้อี้เนี่ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แล้วก็บอกว่าจะให้ตนนั้นอยู่เฉยๆ รอกระบวนการตำรวจแค่นั้นหรอ ยังไงเขาก็ต้องพยายามหาทางช่วยแม่หรือเปล่า วิเชียรเนี่ยจึงได้บอกกับลูกว่างั้นก็ส่งรูปพวกนี้มา เดี๋ยวพ่อเนี่ยจะเป็นคนจัดการเอง วันรุ่งขึ้น วิเชียรเนี่ยก็ได้นำรูปเหล่านั้นไปให้สารวัตรที่ดูแลคดีดู แล้วก็บอกว่าเนี่ยมันอาจจะเป็นประโยชน์กับรูปคดีก็ได้ สารวัตรเนี่ยจึงสั่งให้ลูกน้องขอหมายค้นบ้านประเสริฐอีกรอบ แล้วก็นำกำลังเข้าไปทันที เมื่อไปถึงตำรวจเนี่ยก็ขอค้นกับพีท แล้วก็พุ่งไปที่ห้องเป้าหมายทันที และก็ได้เจอเข้ากับกระเป๋าเดินทางที่แบบมันตรงกันกับในรูปพอดีเป๊ะ ตอนนั้นเนี่ยคริสก็เข้ามาพอดี ด้วยสีหน้าเนี่ยที่ไม่โอเคเท่าไหร่ เพราะว่าตกใจที่ตำรวจบุกมา ตำรวจเนี่ยก็ได้ถามรหัสกระเป๋ากับคริส คริสเนี่ยก็อึกอักอยู่พักนึงก่อนที่จะบอกรหัสไป ระหว่างที่จะเปิดนั้น ทุกคนก็ลุ้นกันหมดว่าในนั้นเนี่ยจะมีของอะไรอยู่อีกไหม แต่มันก็อยู่จริงๆ ตรงตามรูปถ่ายที่ได้เบาะแสมาเป๊ะ สารวัตรเนี่ยจึงได้หันมาพูดกับคริสว่า คงต้องเชิญเธอเนี่ยไปให้ปากคำใหม่อีกรอบนะ ก่อนตำรวจกลับเนี่ย พีทก็ได้ถามกับตำรวจว่าไปได้ข้อมูลเหล่านี้มาจากไหน ตำรวจเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตอบ แล้วก็บอกเพียงว่าไม่สามารถเปิดเผยได้ เมื่อตำรวจกลับไปแล้ว พีทก็ได้ถามแม่ว่ารูปพวกนั้นมันคืออะไร คริสเนี่ยจึงได้บอกไปตามความจริง ว่าเธอนั้นรู้มาตลอด แต่ไม่รู้ว่านิพาเนี่ยจะมาหวังสมบัติอะไรของประเสริฐไหม ตนเนี่ยทำไปเพื่อปกป้องสิทธิ์ของพีทเท่านั้น คือแค่คอยตามดูว่าเขาจะทำอะไรกันบ้าง และจะจดทะเบียนสมรสกันเมื่อไหร่ เพราะนั่นมันจะทำให้พีทเนี่ยเสียสิทธิ์นั่นเอง ฝั่งของตำรวจเองก็ได้เชิญนักสืบที่ทำงานให้คริสมาสอบปากคำ ขอเรียกว่านักสืบพงษ์แล้วกันนะคะ นักสืบพงษ์เนี่ยก็ให้การแบบกวนส้นมากๆ ก็บอกกับตำรวจว่าแบบผมอะทำงานให้คริสมา ยี่สิบสาม ปีแล้ว งานหลักๆก็แค่ถ่ายรูปประเสริฐเวลาที่ไปหานิพา แล้วก็คอยดูว่าเขาเนี่ยจะจดทะเบียนสมรสกันไหม เพราะนั่นน่ะคือสิ่งที่เจ้านายของผมยอมให้มันเกิดขึ้นไม่ได้ ส่วนเหตุผลที่ตนนั้นทำงานนี้มานานมากๆเนี่ยก็ไม่มีอะไรเลย เพราะงานเนี่ยมันง่าย แค่ถ่ายรูป แล้วเงินเนี่ยมันก็ดีด้วย ตำรวจเนี่ยจึงได้ถามต่อว่าพอเห็นพวกเขาเนี่ยจดทะเบียนกันจริงๆ คุณน่ะทำยังไง นักสืบพงษ์เนี่ยก็ได้ตอบว่าก็แค่ถ่ายรูป แล้วก็ส่งให้เมียหลวง เมียหลวงก็โกรธ ก็เลยรีบมา จากนั้นทั้งคู่ก็ทะเลาะกันโพล้เพล้ง แล้วก็จบตำรวจจึงทวนซ้ำ คุณบอกว่าคุณเนี่ยตามถ่ายมา ยี่สิบ กว่าปี ก็ดูไม่ให้เขาจดทะเบียนกัน แล้วพอถึงวันนั้นจริงๆ เจ้านายของคุณเนี่ยแค่โกรธ ทะเลาะกันโพล้เพล้ง แค่นี้เนี่ยนะ นักสืบพงษ์ก็แบบ ครับ แค่นี้แหละ แล้วก็จบการสอบปากคำของนักสืบพงษ์ หลังจากนั้น อี้เนี่ยก็ได้คุยกับพ่อว่า นักสืบพงษ์เนี่ยมันต้องรู้อะไรมากกว่านั้นแน่ๆ แต่พ่อเนี่ยก็ได้รั้งไว้ว่าปล่อยให้ตำรวจเนี่ยเขาจัดการ แต่มีหรออี้จะฟัง เขาเนี่ยตัดสินใจทำบางอย่าง ด้วยการล่อซื้อนักสืบพงษ์อีกรอบ โดยที่เขาเนี่ยอ้างว่าได้เบอร์มาจากเพื่อน เขาจะจ้างนักสืบพงให้สืบเรื่องตัวเองให้หน่อยเพราะคิดว่าแฟนเนี่ยจะมีกิ๊กและก็ได้นัดเจอกันซึ่งนักสืบพงเนี่ยก็ยอมมาเมื่อมาถึงอี้เนี่ยก็ได้เปิดตัวว่าเป็นใครพร้อมกับโชว์ซองเงินแล้วก็บอกตรงๆว่าตอนนั้นอยากรู้เรื่องที่ไม่ได้บอกตำรวจเรื่องที่จะเป็นหลักฐานว่าจะเป็นแรงจูงใจว่าภรรยาเนี่ยจะสามารถฆ่าสามีได้นักสืบพงเนี่ยก็ได้บอกว่าวันนั้นคริสอะเข้าไปหาประเสริฐกับนิพาทะเลาะกันแล้วเธอก็เดินออกมาด้วยสีหน้าที่โกรธแล้วก็เสียใจอี้จึงถามว่านักสืบพงษ์อะได้ถ่ายรูปมาหรือเปล่านักสืบพงษ์เนี่ยก็บอกว่าไม่แล้วก็เชิดเงินไป เมื่อแยกกันแล้วสักพักหนึ่งนักสืบพงษ์ก็โทรกลับมาหาอี้ถามว่าเขาเนี่ยมีเงินเหลืออีกเยอะไหมแล้วก็บอกว่าเขานั้นเพิ่งนึกขึ้นได้ว่ามีอะไรบางอย่างที่อี้ต้องการที่มันมีค่ามากพอที่จะทำให้พัดสอนแม่ของเขาเนี่ยหลุดพ้นจากการเป็นผู้ต้องสงสัยได้ฝั่งของพีทที่อยู่โรงแรมก็ได้เจอกับคิมแฟนสาวของอี้โดยบังเอิญคิมเนี่ยจึงเข้ามาคุยด้วยแล้วก็ถามว่าเป็นอะไรบอกเธอได้นะสัญญาว่ามันจะจบแค่ตรงนี้พีทเนี่ยจึงได้ระบายว่าเขานั้นเคยเชื่อใจแม่มาตลอด แล้วก็คิดว่าบ้านนิพาเนี่ยต้องเป็นคนทำแน่ๆแต่พอไปเจอกับบ้านโน้นจริงๆกลับกลายเป็นว่าบ้านนั้นรักพ่อมากๆรู้สึกได้ถึงความจริงใจแล้วก็ไม่น่าจะฆ่าพ่อได้ แต่กลับกันพออยู่กับแม่เนี่ยมันกลับทำให้รู้สึกว่าแม่เนี่ยพูดไม่จริงสักอย่างคิมเนี่ยจึงได้พูดปลอบว่าถ้าพีชเชื่อใจแม่เนี่ยก็ไม่ต้องกลัวอะไรหรอก แล้วเธอเนี่ยก็ได้ขอตัวกลับไปก่อนตอนนั้นเองมือถือของพีชก็มีข้อความจากคนที่ไม่รู้จักแต่ก็ได้ส่งรูปมาซึ่งมันก็ทำให้พีชเนี่ยตกใจจนถึงขั้นต้องลุกขึ้นยืนเพราะว่ามันคือรูปที่แม่ของเขาเนี่ยกำลังเล็งปืนไปที่พ่อแล้วก็นิพาซึ่งมันก็ดันเป็นปืนกระบอกเดียวกับของพ่อที่มันหายไปด้วยนะสิ